ชื่ออะไร ฮะ
ไม่ทราบค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ ดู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 
นี่มันหมู
เป็นหมูอ่ะดู บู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 
ง่วงนอนจังเลย
ง่วงแล้วเหรอ
ง่วงแล้วเหรอ
ไม่ง่วงเร็วคะ
ฮะ
ไม่ง่วงเร็วคะ
ไม่รู้อะ
ทำไมคะก็หลับคุณดื้อเลยค่ะ
หลับแล้วนะบ๊ายบายชุบชุบ
บายจุ๊บจุ๊บราตรีสวัสดิ์ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
นี่
จินจินเหรอ จิน
ตอน
ร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง
ไม่เป็นแบบแบบ
เป็นอะไรก็ได้หนึ่งเพลง
แบบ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 
ทาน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  แล้วเธอเห็นทานหรือเปล่า
ถ้ามันโตๆไม่วาวจมูกยาวๆดีกว่างวง
ไม่เที่ยว
งวง
อะไรวะ
หาง
ตา ยาว <laughs> บายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ราตรีสวัสดิ์
อาทิตย์สวัสดิ์